สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ คลิปนี้แอดก็จะมาตามสูตรบนล่างนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ และสนับสนุนช่องด้วยการรับชมโฆษณา ขอบพระคุณครับ ก็เป็น สูตรนี้นะครับ ที่แอดได้ลงให้ ก็มีเลข นี้นะครับ มีเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองนี่นะครับศูนย์ หนึ่ง สอง แปด เก้า ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์มันมีแล้วนะครับ แล้วก็สี่ เก้า แล้วก็สี่ เก้านะครับ และจับคู่ชุดก็ได้ทั้งหมด ห้า สิบ สิบห้าชุดนะครับ และก็ตัดออกมาได้หกชุด แล้วก็ให้เน้น ตรงไม่ต้องกลับนะครับ สองตัวบน ตอนนั้นแอดลงให้เน้นสองตัวบนนะครับ ก็พลาดไปนะครับ มาเข้าเข้าล่างนะครับ เข้าสี่สอง ส่วนบนก็พลาดหนึ่งแต้มนะครับ ได้แค่เก้าสองนะครับ เลขสามไม่มี ดังนั้นสูตรนี้ก็จะเป็นสูตร มาได้บนมาได้ล่างนะครับ แล้วก็จะมาตามต่อนะครับนี่นะครับ วันอาทิตย์ที่สิบหกเดือนหกนะครับ เรามาดูกันนะครับ มีเลขหกเลขเจ็ด เลขแปดนะครับ วันที่สิบหกเดือนหกนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีเลขหก เลขเจ็ดเลขแปดนะครับ หากเป็นสูตรมาบนมาล่างนะครับ แอดก็จะตัดช่องช่องตรงกลางนี้นะครับออก เรามาดูสถิติสองช่องนี้นะครับ ช่องนี้กับช่องตรงนี้นะครับ สถิติที่ผ่านมาจะเข้าบนล่างหรือเปล่านะครับ ช่องแรกเจ็ด แปด เก้าจับคู่กับสอง เจ็ด ก็จะได้เก้าได้เจ็ดนะครับ ก็เข้าเจ็ด เก้านะครับ แล้วงวดต่อมา ก็ได้เก้านะครับ ได้ศูนย์ ก็ได้เก้าศูนย์ล่างนะครับ แล้วงวดต่อมาหนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า ก็จะได้สาม สี่ ก็จะได้ล่างนะครับ แล้วงวดต่อมาหนึ่ง สอง สาม ศูนย์ ห้า ก็จะได้สามได้ศูนย์นะครับ ก็จะได้บนนะครับสาม ศูนย์ สาม แล้วงวดต่อมาศูนย์ หนึ่ง สอง หก หนึ่ง ก็จะได้สอง หกนะครับ ก็จะได้สอง หกนะครับ แล้วงวดต่อมาแปด เก้า ศูนย์จับคู่กับเจ็ด สอง ก็จะได้เก้า ศูนย์นี้นะครับ ก็จะได้ล่างนะครับ แล้วงวดต่อมาแปดเก้าศูนย์แล้วก็สามแปด ก็จะได้เก้า ได้แปดนี้นะครับ แล้วงวดต่อมาเก้าศูนย์หนึ่ง แล้วก็สองเจ็ด ก็จะได้หนึ่งเจ็ดนะครับ ได้ล่างหนึ่งเจ็ดนะครับ แล้วงวดต่อมาเก้าศูนย์หนึ่ง หกหนึ่ง ก็จะได้เก้าศูนย์แล้วก็หกศูนย์นะครับ สถิติตั้งแต่ต้นปีมายังไม่ผิดเลยนะครับถ้า ถ้าเป็นสองตัวบนล่างนะครับ ก็ใช้แค่ ช่องนี้กับช่องนี้นะครับ ที่แอดนำช่องนี้มาลงเพิ่มนะครับก็ หวังว่ามันจะให้มันเข้าสองตัวบนนะครับแต่มันพลาดนะครับ สามมันไม่มามันหยุดแค่สองนะครับถ้าเพิ่มอีกเป็นสาม มันก็จะได้เก้าสามนะครับแต่ตัวเลขมันจะเยอะนะครับ ดังนั้นก็ ปรับเปลี่ยนสูตรนะครับให้เป็นสูตรบนล่างนะครับ ก็จะใช้แค่ ช่องนี้กับช่องนี้นะครับ ก็จะมีเลขหก เจ็ด แปดแล้วก็สาม แปดนะครับ หก เจ็ด แปดได้แล้ว สาม แล้วก็สามนะครับ แปดมีแล้วจะไม่เพิ่มนะครับ จับคู่ก็จะได้ทั้งหมด หก สาม หก เจ็ด หก แปด เจ็ด สาม เจ็ด แปด แปด สามนะครับ ก็จะได้ทั้งหมดหกชุดนะครับ หกชุด บนล่างนะครับ ไปกลับนะครับ ไปกลับก็จะเป็น สิบสองชุดนะครับ ทีนี้เราก็นำ เด่นบนเด่นล่างมาตัดนะครับ สูตรเด่นบนก็จะมีสูตร ใช้ สามตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับห้า เก้า สาม สี่ สอง แล้วก็บวกร้อยมาลัยนะครับห้าบวกเก้าเท่ากับสี่ เก้าบวกสามเท่ากับสอง สามบวกสี่เท่ากับเจ็ด แค่นี้นะครับก็ สี่บวกสองเท่ากับหก สองบวกเจ็ดเท่ากับเก้า หกบวกเก้าเท่ากับห้า ก็ใช้สามตำแหน่งนี้นะครับ นี่เป็นสูตรเด่นบนนะครับ สูตรเด่นบนนี้ก็เข้ามาแล้วทั้งหมด ประมาณสิบเอ็ดงวดนะครับ ก็นำมาตัดนะครับก็จะมี เป็นบนนะครับ จะได้หก สาม หก เจ็ด หก แปด บนก็จะมีสามชุดนะครับหก สาม หก เจ็ด หก แปดนะครับ และสูตรหลักสิบบนนะครับ ก็นำสามตัวรางวัลที่หนึ่งมาตั้งห้า เก้า สาม แล้วบวกร้อยมาลัยห้าบวกเก้าเท่ากับสี่ เก้าบวกสามเท่ากับสอง สี่บวกสองเท่ากับหก และใช้หกตัวนี้บวกสองตัวนี้นะครับเท่ากับแปด ก็จะใช้สามตำแหน่งสอง หก แปดนะครับ ตำแหน่งหลักสิบนี้มาแล้วสิบสามงวดนะครับ ก็จะได้หก หก ตัวนี้ก็จะกลับด้วยนะครับเป็นแปด หก เพราะว่ามีเลขแปดนะครับ บนก็จะได้สี่ชุดนะครับ ต่อไปเป็นล่างนะครับ ล่างแอดก็จะใช้สูตรสิบล่างมาตัดนะครับใช้สามตัวรางวัลที่หนึ่งมาตั้งห้า เก้า สาม แล้วก็สี่ สอง เลขสามเลขสี่บวกกันนะครับเป็นเจ็ด สี่บวกสองเป็นหก เจ็ดบวกหกสามนะครับ นับเพิ่มไปสองครั้งเป็นสี่เป็นห้า ลดแต้มสองครั้งเป็นสองเป็นหนึ่ง นี่เป็นสูตรหลักสิบนะครับ เข้ามาแล้วประมาณแปดเก้างวดแล้วนะครับ ก็นำมาตัดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็มีชุดหก สาม เจ็ด สาม แปด สามนะครับ หก สาม สาม เจ็ด สาม แปดนะครับ วันนี้จะเป็นสาม หกนะครับ เพราะว่าหลักสิบไม่มีเลขหกนะครับ มีสาม เจ็ดนะครับ สาม แปด และสูตรหลักหน่วยล่างนะครับก็ใช้สามตัวรางวัลที่หนึ่งตั้งนะครับห้า เก้า สาม แล้วก็บวกร้อยมาลัยห้าบวกเก้าเท่ากับสี่ เก้าบวกสามเท่ากับสอง แล้วใช้เก้าบวกสี่นะครับเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้า สามตัวนี้บวกห้าเป็นแปดนะครับ เพิ่มแต้มเป็นเก้า ลดแต้ม เป็นเจ็ดนะครับ แล้วใส่ตัวแทนนะครับเป็นสอง ใส่ตัวแทนเป็นสี่ ก็คือบวกเพิ่มอีกห้าแต้มนะครับ ก็จะได้หน่วยนะครับ หลักหน่วย นี้หลักสิบ สิบล่างนะครับ นี้หน่วยล่าง ก็มีสองเจ็ดเก้าสี่ ก็จะมีชุดเดียวนี้นะครับชุดสามเจ็ด ล่างก็จะได้สามเจ็ดนะครับ ส่วนสองจะบนก็จะเป็นสามชุดนี้นะครับ บนนะครับ นี่นะครับเป็นสูตร สองตัวบนล่างนะครับ สถิติตั้งแต่ต้นปียังไม่หลุดเลยนะครับ จับคู่ ชุดบนได้สามชุด ล่าง ได้สามชุดเน้นได้ชุดเดียวนะครับ งวดวันที่สิบหกเดือนหก จะเข้าหรือจะหลุดนะครับ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ถ้าชอบก็เก็บไว้ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ